พื้นห้องน้ำที่บ้านใคร แล้วก็คราบดำๆติดฝังแน่นอยู่ที่พื้นแบบนี้นะคะ มีทางแก้นะคะ มีแค่สามส่วนผสม เวลา ขัดเสร็จแล้วห้องน้ำของเราก็ขาวสะอาดขึ้นนะคะ ลองทำดูตามเรานะคะ ไปดูกันเลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเรานะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
พื้นจะขาวขึ้นสะอาดขึ้นแล้วค่ะ พื้นห้องน้ำ
วิธีที่เราจะพาทุกคนทำวันนี้ เราแค่เอาสามส่วนผสมนี้มาผสมกันแล้วนำมาขัดพื้น ใช้แทนน้ำยาขัดพื้นได้เลยค่ะ คราบสกปรกคราบดำๆก็หลุดออกมาได้เช่นกันค่ะ
นะคะจุดเมื่อกี้ที่ที่เราขัดนะคะตอนนี้ก็ขาวแล้วนะคะ
ของที่เราจะใช้วันนี้ก็มีเบกกิ้งโซดาค่ะ เราใช้สองช้อนโต๊ะค่ะ ผงซักฟอกค่ะ มากน้อยขึ้นอยู่กับ ขนาดของห้องน้ำของบ้านเรานะคะ ห้องน้ำของเรามีคราบก่อฝังแน่นเยอะ แล้วก็นานเราก็ใช้เยอะหน่อยนะคะ แต่บ้านของทุกคนไม่เยอะ ก็ไม่ต้องใช้เยอะก็ได้ค่ะ น้ำเราไม่ต้องใช้เยอะ ใช้พอประมาณนะคะ สุดท้ายก็เพิ่มเกลือเข้าไปหนึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันสามส่วนผสมนะคะ เราคนให้เกลือละลายดีแล้ว เราก็เอาไปขัดห้องน้ำค่ะ เราก็นำไปขัดพื้นได้เลยค่ะ เรามาดูว่าหลังจากที่เราขัดแล้วก็คราบดำๆคราบสกปรกออกไหมคะ ออกจริงๆนะคะ คราบดำคราบสกปรกนะคะ ออกมาหมดแล้วค่ะ แนะนำให้ทำครั้งต่อครั้งนะคะ ไม่ทำเก็บไว้ค่ะ ส่วนผสมนี้นอกจากว่าขัดพื้นได้แล้วก็ยังขัดกำแพง โถส้วม แล้วก็อ่างล้างหน้าได้เลยค่ะ เราขัดส่วนดำๆสกปรกเสร็จแล้วเราก็เอาไม้กวาดสำหรับทำความสะอาดห้องน้ำมาขัดอีกให้ทั่วเลยค่ะ หลังจากนั้นก็เอาน้ำเปล่าราดเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ห้องน้ำของเราก็ขาวขึ้น สะอาดขึ้น เยอะมากเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างกับสาระดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆหรือคนที่เพื่อนรักได้ดูด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม เดี๋ยววันหน้าเราจะเอาสิ่งดีๆมาฝากทุกคนอีกแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะถ่าย ทั่วห้องน้ำให้ทุกคนได้ดูนะคะ หลังจากที่เรา ทำความสะอาดแล้วมันจะขาวสะอาดแค่ไหนนะคะ
มากเลยค่ะ คนดูเนี่ย นี่ หลังจากที่ทำความสะอาดปล่อยทิ้งให้มันแห้งแล้วมันดีกว่าเดิมเยอะเลยค่ะเมื่อกี้ตรงเมื่อกี้ตรงดำๆนะคะตอนนี้หายแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ดูโอเคขึ้นแล้วนะคะขาวขึ้นแล้ว พื้นจะขาวขึ้นสะอาดขึ้นแล้วค่ะ นี่พื้นห้องน้ำเรา นี่ขาวขึ้นแล้ว ขาวเลยนะคะ